โอเค สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังอยู่ในโปเกมอนโกนั่นเอง วันนี้ผมก็จะมา EVO ฮิตบัสเนาะ ฮิตบัสตัวนี้ นี่ไอตัวที่เป็นคู่หูผมนะ นี่ฮิตบัส EVO วิธี EVO มันก็ เดี๋ยวก่อนนะ พิมพ์ฮิตบัสก่อน ฮิตบัสเขียนอย่างนี้ใช่ไหม ฮิตบัส วิธีพัฒนาร่างต้องมี ลูกอม ฮิตบัส100 candy 100ส่วนวิธีการพัฒนาร่าง ต้องผจญภัยไปด้วยกันเพื่อวิวัฒนาการ ผจญภัยไปด้วยกันเพื่อวิวัฒนาการ โอเคถึง จะมีโหมด เนี่ยถึงจะสามารถกดได้ สำหรับใครที่ไม่รู้นะก็ตอนนี้ก็มีกู้หูเป็นฮิตบัส ตัวนี้สามารถพัฒนาร่างได้แล้ว ส่วนไอ้ตัวที่ไม่ได้เป็นคู่หูเนี่ยก็ ฮิตบัสพิมพ์อีกรอบหนึ่ง ตัวที่ไม่ได้เป็นคู่หู ไอ้ตัวนี้ มี100 candy เหมือนกันแต่พัฒนาร่างไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เป็นคู่หู นะจ๊ะ เล่นกับมันหน่อยแล้วกัน ก่อนที่จะพัฒนาร่าง เล่นก่อนเริ่มแรก ถ่ายรูปเลย แล้วก็มีตัวนี้โผล่มาตัวอะไรนะชื่ออะไรนะ ขี้เกียจนะเอาทีเดียวเลยแล้วกัน เอาองุ่น ทองไปกิน แล้วก็กดออก โอเค พอถ่ายรูปก็จะมีตัวนี้โผล่ออกมา โดเบอร์ ใช่ไหม โดเบอร์ จับเลย ห้าห้า อ้าว เสร็จนั่นหลุด ปั๊บ จะมาไหมจะติดไหมจะติดไหม ติด ตัวนี้ตัวดีไหมเนี่ย3 ดาวไหม โอ้โหไม่มีอะไรเลยทิ้งไปเลยดีกว่า โอเคมาพัฒนาร่างกันเลยดีกว่าฮิตบัส พัฒนาร่างฮิตบัสกัน ฮิตบัส ตัวนี้3 ดาวพอใช้งานได้อยู่ จะพัฒนาร่างดีไหมเนี่ย เอฟเอใจ อัพซะหน่อย จะได้ไหมเนี่ย นี่จะได้อะไร โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวอัพก่อน โอ้ตัวนี้อยู่มานานแล้วเนี่ย ยังไม่ได้อีก เอา Stardust หมดซะแล้ว อ่ะอัพเลยกันค่อยมาที่หลังเนาะ ค่อยอัพ CP ที่หลัง วิวัฒนาการร่างฮิตบัส โอเคภารกิจเสร็จสิ้น ฮิตบัสเป็น มิโนคารอส เป็นมิโนคารอสแหละ นั่นนะ โอ้พัฒนาร่างครั้งแรก พัฒนาร่าง Stardust หมดซะละ ลูกอมก็จะหมดแล้วด้วย โอเคก็จบ เพียงเท่านี้เนาะส่วนไอ้ตัวนี้ก็เก็บเอาไว้พิจารณาลึก ถ้าอยากจะได้ตัวดีๆเนี่ยต้องฟักจากไข่นะฮิตบาร์เนี่ย หาตามทั่วๆไปมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีตัวดีๆต้องได้จากการฟักไข่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย แต่อันนี้ก็ภารกิจฮิตบาร์เสร็จแล้วเดี๋ยว เนี่ย กดรับของก่อน ได้น้ำหอมได้โปเกมอน10 ลูก ได้ Stardust 2,000ใช่ไหม โอ้พัฒนาร่าง โอเคยินดีด้วย โอ้ตามเนี้ยอ่ะ คุณทำภารกิจเสร็จสิ้น โอเค ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ จุกุ